ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนสร้างวิธีการทำ mirror part กันนะผมเรียกว่า create a mirror part นะครับ อย่างแรกนะครับผมให้เรามาสังเกตที่เนี่ยผม05 foot support นี่คือส่วนที่เราใช้ในการ mirror part นะครับ เรากดคลิกเข้าไปได้เลยครับผม เราจะได้ งานรูปร่างหน้าต่างนี้มานะครับ นี่คือส่วนของ foot support ที่เราจะมาใช้ mirror part นะครับผม ต่อไปไปที่ tool ครับผม แล้วผมเราจะมาหาตัว mirror part นะผมให้ไปที่ derivation นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม mirror part กดเข้าไป กด confirm เลยนะครับผม รอสักพักอาจจะขึ้นมาอย่างนี้ผมให้เราติ๊กที่ description ออกนะครับ กด confirm save นะครับผม แล้วผมเราก็กลับไปที่ตัว assembly ของเรานะผม robot hand and chassis นะครับ ต่อมานะผมไปที่ robot hand เราจะดึงตัวนี้ลงมานะครับผมนี่คือตัว foot support เรานะผมเราจะมาทำการ constant มันนะผม 3 จุดเหมือนเดิมเพื่อให้ชิ้นงานนั้นอยู่ใน จุดที่ทำการล็อกไว้แล้วนะผมจะใช้ผิวด้านหลังตรงนี้ แล้วผมจิ้มไปกับผิวด้านหลังของ ตัว นี้ นะครับผมผิวด้านข้าง constant กับผิวด้านข้างนะครับ และผิวด้านล่าง constant กับผิวด้านล่างตรงนี้เรียบร้อยแล้วผมเปลี่ยนสีแล้ว confirm position นะครับผม จะได้รูปร่างหน้าต่างนี้มา ต่อมาถ้าผมในการทำ mirror part นะครับผมเราต้องทำ ผมจะไปที่ entity นะครับ แล้วก็ไปที่ แล้วผมจะไป entity นะผมแต่ผมจะไปที่ pattern นะครับ pattern ตรงนี้ จะ pattern 3 2 1 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วผมเราจะ rename ตัว pattern 2 นะครับผม rename ตัว pattern 2 ให้เป็น linear 860มิลลิเมตรนะครับ confirm อีกตัวหนึ่ง pattern 3 นะครับผม ผมจะเปลี่ยนชื่อให้เป็น chassis middle symmetry นะครับผม กด confirm ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเริ่มทำการ copy นะครับผม ตัวนี้ออกมาหรือว่าการทำผมจะเริ่มทำการ mirror plane มานะครับผมโดยการไปที่ construction นะครับผมแล้วก็ไปที่ repetition นะครับ entity ของเราจะเลือกเป็นชิ้นนี้ นะครับผมตัว pattern ของเรานะครับผมเราจะเลือกเป็นตัว linear ขออภัยครับผมก็จะเลือกเป็นตัวชัดซีตัวนี้ เห็นไหมผมเราทำการ mirror part มาฝั่งด้านตรงข้ามได้แล้วนะครับ กด confirm โอเคครับผมหลังจากนั้นเราจะทำอีกด้านหนึ่งด้านหลังนี้ครับผมซึ่งผมจะทำวิธีการ copy คือกด Ctrl ค้างไว้นะผมแล้วค่อยใช้เมาส์ซ้ายคลิกตัวนี้แล้วดึงออกมา เห็นไหมผมดึงออกมาได้เลย ดึงออกมาได้เลยอย่างนี้ทำกับชิ้นอื่นก็ได้นะผมชิ้นตัวอื่นก็ได้ แล้วผมทำการ constant นะผมก็เลือกผิวด้านหลังตรงนี้ ให้ติดกับผิวด้านหลังตรง นี้ นะครับผม sync ด้านข้างอะไรให้เรียบร้อยผมลิงก์ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ด้านใต้ ให้ตรงกับผิว นี้ เรียบร้อยผมงานเปลี่ยนสีแล้ว confirm นะครับผมเสร็จแล้วเราจะเข้าสู่การ mirror เหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะไปที่ Symmetry ตรงนี้อ๋อนะผมต่อไปเราทำการ mirror เหมือนเดิมนะครับผมเราไปที่ construction นะครับผมไปที่ repetition นะครับผม แล้วก็เลือก entity คือชิ้นตรงนี้นะครับผมเลือก pattern เป็นตัว chassis middle symmetry เรียบร้อยแล้วครับผมจะออกมาอย่างนี้เหมือนกับฝั่งนู้นเลยกด confirm ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วผมวิธีการทำ mirror part กด save ด้วยนะครับ ก็จบเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับวิธีการทำ mirror part